ซึ่งข้อเนี้ยที่เขาทำไว้อะเขาสินค้าสูงถูกไหมฮะเขา
สินค้ามันสูงจริงๆมันต้องต่ำเหลือ120,000สินค้าปลายงวดสูงกำไรสูงแต่ถ้าเกิดสินค้าปลายงวดต่ำกำไรต่ำดังนั้นเมื่อกำไร ที่เคยถูกบันทึกไว้มันสูงไปผลต่างเราจะต้องทำไงคะ
หักกำไรลง
หักออก
กำไรสูงก็หักกำไรออก
แบบนี้แบบนี้ เมื่อเคยบันทึกเยอะไปเราต้องบันทึกลดลงดังนั้นผลต่างเลยต้องหักออก
คือขยายความนิดหนึ่งขยายความตรงนี้นะครับ บางท่านอาจจะ ไม่รู้ก็ได้ตรงนี้ ก็คือเวลาที่เราพูดถึงการบวกกลับหรือหักออกเนี่ยเราพูดถึงการคำนวณกำไรสุทธิ ทางภาษี ครับเราจะปรับที่ตัวกำไรตั้งต้นเนี่ยคือกำไรสุทธิ ทางบัญชีไว้ใช่ไหมฮะ เราจะตั้งที่กำไรสุทธิทางบัญชีซึ่งกำไรสุทธิทางบัญชีเนี่ยมันก็มาจากในงบกำไรขาดทุนนั่นแหละที่เราเคยทำงบการเงิน ตามมาตรฐานการบัญชี มาจากงบกำไรขาดทุน เราเอามันมาเป็นตัวตั้งดังนั้นก็แปลว่าไอ้ตัวที่เราตั้งมันคือตัวกำไรครับดังนั้นไอ้ตัวที่ตั้งตัวกำไรก็แปลว่าเราจะปรับกำไรจะบวกหรือจะหัก ถ้าบวกก็ไปบวกกับตัวกำไรสุทธิทางบัญชีถ้าหักก็เอาไปหัก แล้วจะกี่ตัวกี่ตัวไม่รู้ว่าสุดท้ายทั้งยอดได้ยอดสุทธิอ่ะเราเรียกว่ากำไรสุทธิ ทางภาษี ตรงนี้ที่เราต้องการตอนสอบเนี่ยเขาให้เราทำตรงนี้โชว์ส่วนใหญ่นะครับ ให้เราทำตรงนี้โชว์ ข้อสอบ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราตั้งต้นที่กำไรสุทธินะดังนั้นหมายความว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำจะบวกหรือจะหักเนี่ยคือการบวกหรือหักที่ตัวกำไร มันก็เลยเป็นที่มาของอาจารย์เจี๊ยบฮะเมื่อเราจะปรับบวกหรือหักที่กำไรก็เมื่อที่คุณเคยบันทึกสินค้าคงเหลือไว้ คุณบันทึกไว้สูงกว่าราคาตลาดแปลว่าคุณบันทึกสูงสินค้าที่คุณบันทึกสูงที่ผิดเนี่ยคุณบันทึกสูง มันมีผลทำให้กำไรสูงดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่ากำไรสูงเกินไปเราก็ต้องหักออกมันก็เลยเป็นที่มาว่าอาจารย์เจี๊ยบก็เลยบอกว่าเคสนี้ก็คือการหักนั่นเอง เนี่ย เคสเนี้ยจากตัวอย่างเนี้ยก็คือหักออก 30,000 พอหักออก 30,000 ได้คำตอบหักออก 30,000 แล้วไอ้ตัวนี้ก็คือตัวหัก
อยู่ฝ่ายหัก
อยู่ฝ่ายหักเนี่ยตัวหักตรงเนี้ย ผมก็ใส่ไปสมมุติว่ามีตัวเดียวในโจทย์ข้อนี้นะฮะตัวนี้ก็จะกลายเป็น 30,000 เป็นตัวหักของกำไรสุทธิทางบัญชี
รอบที่ผ่านมาไม่ได้ออกภาษีเงินได้นิติบุคคลรอบนี้ให้ดูไปเลยนะคะทั้งภงด50และ51